สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil นะเพื่อนๆพี่ๆตอนนี้ผมอยู่ที่เกษตรนวมินทร์อีกแล้วครับเพื่อนๆพี่ๆอยู่ที่ร้านเส้นสายปลายจวักนะครับสุดยอดผัดไทยโบราณนะเพื่อนๆพี่ๆ ตอนนี้นี่เมนูเรามาแล้วนะครับสุดยอดผัดไทยโบราณเราก็ต้องกินผัดไทยโบราณนะเพื่อนๆพี่ๆ ผัดไทยโบราณมาแล้วครับผัดไทยโบราณของเราเพื่อนๆพี่ๆผัดไทยโบราณนะครับผัดไทยโบราณ ผักเครื่องเคียงมาเพียบนะครับเพื่อนๆพี่ๆมีปีกล้วยมีถั่วงอกนะครับมีมะนาวบีบนะมีผัก เยอะเลยนะครับของเราและอีกเมนูหนึ่งของเรานะเพื่อนๆพี่ๆกระเฉดกุ้งครับผัดกระเฉดกุ้งครับ กุ้งตัวโตๆนะครับผัดกระเฉดมาแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆมาชิมผัดไทยโบราณนะครับ บีบมะนาวลงไปนิดนึงบีบมะนาวลงไปนิดนึง บีบมะนาว มะนาว โรยถั่วงอกนิดนึงเพื่อนๆพี่ๆ บีบมะนาวโรยถั่วงอกนะครับ มาชิมผัดไทยโบราณครับ signature ของร้านนี้เลยนะครับเส้นสายปลายจวักครับถนนเกษตรนวมินทร์ตมที่95นะเพื่อนๆพี่ๆตมที่95นะครับเกษตรนวมินทร์นะ อร่อยครับ ผัดไทยรสชาติดีเพื่อนๆพี่ๆใส่กุ้งแห้งนะครับเต้าหู้กุ้งแห้ง แห้งๆผัดแห้งๆอร่อยมาก ไม่ต้องเติมเครื่องอะไรมากมายแต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเติมก็ เอาเลยนะครับแล้วแต่รสใครรสมันเลยนะครับ ผักแก้มจะเยอะมาก อร่อยครับผัดไทยโบราณ แล้วมาดูผัดกระเฉดกุ้งครับ เพื่อนพี่ๆผัดกระเฉดกุ้ง กุ้งตัวโตๆนะเพื่อนๆพี่ๆ มีผัดกระเฉดกุ้งครับ เส้นหมี่บวกผัดกระเฉด รสชาติดีครับกระเฉด นิ่มมากๆกรอบมากๆเผ็ดนิดๆนะครับเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานได้เลย มีกลิ่นเครื่องแกงนิดๆอร่อยมากเพื่อนๆพี่ๆ ผัดกระเฉดกุ้ง กระเฉดเปื่อยๆครับผัดกระเฉดเปื่อยๆ ผัดกระเฉดกรอบๆเปื่อยๆครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเพื่อนๆพี่ๆ อร่อยนะครับผัดกระเฉดกุ้ง ฝากไปด้วยร้านนี้เพื่อนๆพี่ๆ เส้นสายปลายจวักครับ ถนนเกษตรนวมินทร์ครับตมที่ 95 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ